สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zero Day นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม GTA San Andreas กันนะครับผมก็วันนี้จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับแก๊งต่างๆภายในเกม GTA San Andreas กันนะครับผมข้อมูลที่ผมจะให้นะครับก็จะเป็นแค่ข้อมูลของแก๊งพื้นฐานนะครับจะไม่ได้ลงเจาะลึกอะไรมากมายนะครับ แก๊งแรกที่เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับก็คือ Grove Street Family นะครับผมซึ่งเป็นชาวอเมริกันผิวสีนะครับสีหลักของกลุ่มนะครับคือสีเขียวนะครับ ผู้นำกลุ่มนะครับก็คือสวีทจอห์นสันนะครับ คลาวจอห์นสันนะครับผมก็คือ CJ ของเรานั่นเองนะครับ ต่อมาคือไบรอันจอห์นสันนะครับผมซึ่งคนนี้ก็ตายไปแล้วนะครับ เคลนเดลจอห์นสันนะครับ ก็คือเมลวินแอริสนะครับหรือก็คือบิ๊กสโมกนะครับผมซึ่งคนนี้ก็เป็นคนทรยศนะครับ ต่อมานะผมก็คือแลนวิลสันนะครับหรือก็คือไรเดอร์นะครับเป็นคนทรยศเหมือนกันนะครับ ต่อมานะผมก็คือมาร์คเวนหรือบีดักนะครับย้ายไปอยู่กับ Ballas นะครับคนนี้ ต่อมาคือลิตเทิลวิลเซลนะครับ ย้ายไปอยู่กับ Ballas เหมือนกันนะครับคนนี้ ต่อมาคือ แบรี่ทอนะครับหรือว่าบิ๊กแบร์พี่หมีใหญ่นะครับ ต่อมาคือบิ๊กเดวิดนะครับคนนี้ก็ตายไปแล้ว ต่อมาคือลิสเทิลเดวิลนะครับผมคนนี้ก็ตายไปแล้วนะครับ โทนี่นะผมคนนี้ก็ตายไปแล้วเหมือนกันนะครับ ต่อมาคือปอนคนนี้จะอยู่2กลุ่มระหว่าง Grove Street แล้วก็ Seville Boulevard Family นะครับ ต่อมาคือเดาคนนี้ก็ย้ายไปอยู่กับ Ballas แล้วนะครับ ต่อมาคือสกอตเฟสนะครับ สมาชิกคนอื่นนะครับที่ไม่ปรากฏ ไม่บอกชื่อเนี่ยก็จะปรากฏรูปให้ดูนะครับซึ่งเป็นแค่แบบ NPC ในฉากนะครับ ไม่ได้มีชื่อในภายในตัวในเรื่องเนาะแก๊งต่อไปนะผมก็คือแก๊ง Ballas นะครับผมเป็นชาวอเมริกันผิวสีนะครับ สีของกลุ่มนะก็คือสีม่วงนะครับใช้สีม่วงเป็นหลักเนาะ ผู้นำกลุ่มนะครับเคน สมาชิกคนอื่นๆนะครับ Little Weasel นะครับผมจากกลุ่มของ Grove Street Family แล้วก็มีดาวจาก Grove Street เหมือนกัน แล้วก็มี Boxman ส่วนสมาชิกคนอื่นก็จะขึ้นรูปให้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าถ้าไม่มีชื่อก็แค่เป็นตัวประกอบภายในเกมเนาะ แก๊งต่อมานะครับก็คือ Los Santos Vagos นะครับเป็นชาวเม็กซิกันนะครับผม สีกลุ่มของหลักก็คือสีเหลืองนะครับ ผู้นำกลุ่ม Big Papa นะครับผม สมาชิกคนอื่นนะครับก็คือเฟดดี้แล้วก็มีสมาชิกที่เหลือที่เป็นตัวประกอบภายในเกมนะครับแก๊งต่อมานะครับผมก็คือแก๊ง Varrios Los Aztecas นะครับผมเป็นชาวลาตินเม็กซิกันนะครับ สีของกลุ่มนะครับก็คือสีฟ้านะครับ ผู้นำกลุ่มซีซ่าวินอันปันโตรนะครับผม สมาชิกคนอื่นๆครับก็โฮเซ่ กัส ฮาเซอร์ ซันนี่นะครับ แก๊งต่อไปนะผมก็คือแก๊ง Seville Boulevard Family นะผม สีของกลุ่มนะครับก็จะใช้สีเขียวเหมือนของGrove Street เลยนะครับ ผู้นำกลุ่มไม่ทราบข้อมูลครับผม สมาชิกคนอื่นก็คือเอมเมดแล้วก็ปอนนะครับผม กลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มพันธมิตรของ Grove Street เนาะ ต่อไปเราจะข้ามไปที่เมืองของซานเฟโรกันนะครับ กลุ่มแรกนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่รวมตัวโจกเอาไว้เนาะ ก็คือ Loco Syndicate นะครับ ผู้นำกลุ่มหลักๆก็จะมีไมค์โตเรโน เจสซี่บีน ทีโบนแมนเดส ซึ่งทีโบนแมนเดสเนี่ยก็จะเป็นหัวหน้ากลุ่มของซานเฟโรริฟาอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นชาวเม็กซิกันแล้วก็สเปนเนาะ ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มของซานเฟโรไทแอนนะครับ เป็นชาวจีน จะใส่ชุดสูทสีดำนะครับ ผู้นำกลุ่มก็คือแลนเอฟเฟรี่นะครับ แล้วก็อูซีมูสองคนนี้จะเป็นผู้นำกลุ่มร่วมกันนะครับ สมาชิกคนอื่น ซูซีมู กรับบี้ ลิตเทิลไลออน กลุ่มต่อไปนะครับก็คือ Da Nang Boys กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มของชาวเวียดนามนะครับ ผู้นำกลุ่มก็คือ Snakehead อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นคนนี้นะครับ กลุ่มอื่นๆนะครับผมที่มีภายในเกมเนาะ ก็จะเป็นกลุ่มของเกษตรกรหรือผู้รอดชีวิตนะครับ อันนี้ไม่มีข้อมูลของผู้นำเนาะ กลุ่มต่อไปก็คือกลุ่ม biker ก็จะเป็นชาวแบบ biker ขับในเมืองชนบทนะครับ ไม่ค่อยออกมาในเมืองใหญ่เท่าไหร่ ซึ่งกลุ่มนี้ก็ไม่ได้อยู่ในเนื้อเรื่องหลักนะครับ กลุ่มต่อมาก็คือมาเฟียรัสเซีย หัวหน้ากลุ่มไม่ทราบ แต่สมาชิกก็คืออังเด เราจะเจอเขาอยู่ในภารกิจหลักนะครับ กลุ่มต่อมามาเฟียอิตาลี โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกลุ่มแก๊งต่างๆภายในเกม GTA San Andreas นะครับผมก็ถ้าอ่านชื่อแก๊งหรือชื่อใครผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาเจอกันคลิปหน้า น่าจะยาวๆเลยนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย